ร่างของเขาร่วงลงสู่ผืนน้ำ เสียงน้ำแตกกระจายก้องในโสตประสาท ความหนาวเย็นกัดกินทุกส่วนของร่างกาย ดวงตาเปิดออก แต่พบเพียงความมืดที่ปกคลุมทุกทิศทาง แรงดึงดูดใต้ทะเลลึกฉุดกระชากเขาลงไป หายใจไม่ออก อกบีบรัดแน่น ปอดเจ็บราวกับจะแตก ปลากระพริบแสงว่ายผ่าน ดวงตาเรืองแสงของสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จัก เหมือนกำลังจับจ้อง ลมหายใจเริ่มเบาบาง นิ้วมือขยับแทบไม่ได้ เสียงในหัวดังขึ้น เป็นเสียงกระซิบ ช้าหนักลึก แสงสว่างจางๆปรากฏขึ้น เป็นแสงจากก้นทะเล แต่แปลกประหลาด เหมือนสายหมอกสีทองเคลื่อนไหวเองได้ พื้นทรายเริ่มเปิดออก เขาร่วงลงไปอีกครั้ง ลงสู่โพรงขนาดมหึมาใต้ทะเล ทันใดนั้น ร่างของชายชราในชุดผ้าขาวนั่งนิ่งกลางโพรง ดวงตาหลับ แต่รู้สึกได้ถึงพลังมหาศาล ชายชราเอื้อมมือ นิ้วแตะหน้าผากของเขา แสงสีทองพุ่งเข้าสู่ร่าง ดวงตาของเขาเบิกกว้าง เจ็บปวดแผดเผา เหมือนเส้นเลือดทุกเส้นกำลังเปลี่ยนเป็นไฟ แต่ท่ามกลางความทรมาน บางสิ่งในตัวเริ่ม เขากรีดร้อง เสียงสะท้อนทั่วห้วงมหาสมุทร คลื่นพลังระเบิดออกจากร่าง ฝูงปลาว่ายหนี น้ำหมุนวน แรงกดอากาศแปรปรวน พลังนั้นมันไม่ใช่ของมนุษย์ มันคือของบางสิ่งที่ลืมไปแล้วว่าเคยมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ดวงตาของเขาเปลี่ยนสี เรืองแสงสีทองสว่างจ้าในความมืด เส้นเลือดใต้ผิวหนังเปล่งประกาย เหมือนเส้นทางแห่งพลังโบราณที่เพิ่งถูกปลุก ชายชราลืมตาขึ้นช้า หาหะ ในตาไร้ตาดำ ลึกราวกับหลุมดำไม่มีที่สิ้นสุด เสียงพูดดังก้องในหัวเขา เจ้าคือผู้สืบทอดคนสุดท้าย พลังนี้ต้องใช้ด้วยหัวใจบริสุทธิ์ มิเช่นนั้นมันจะกลืนกินเจ้าทั้งเป็น หัวใจเต้นแรง แรงดันพลังพุ่งพล่าน ผิวหนังปริแตกราวจะระเบิด เขากัดฟันแน่น พยายามควบคุมพลังในตัวเอง พื้นโพรงเริ่มสั่นไหว ผนังหินแตกร้าว น้ำทะเลทะลักเข้ามาราวกับจะกลืนทุกสิ่ง ชายชราลุกขึ้น วาดมือกลางอากาศ ม่านพลังสีฟ้ากางกั้นน้ำที่ไหลเข้ามา แต่แรงสั่นสะเทือนยังไม่หยุด เวลาของข้าหมดแล้ว เจ้าต้องออกไปก่อนที่ทุกอย่างจะพังทลาย มือของเขาถูกคว้า ภาพตรงหน้าสั่นไหว สติพร่ามัว ร่างของเขาถูกผลักขึ้นเบื้องบนด้วยแรงลึกลับ ทะลุผ่านหิน ทะลุผ่านกระแสน้ำ ทะลุออกสู่แสงแดดเบื้องบน เขาพุ่งพรวดขึ้นจากผิวน้ำ หายใจเฮือกใหญ่ อากาศสดชื่นตีกระทบร่างกาย แต่เสียงคำรามจากใต้ทะเลยังคงก้องไม่หยุด เขาหันกลับไปมอง แสงสีทองยังเรืองรองจากฝ่ามือ ในใจเต็มไปด้วยคำถาม แต่ยังไม่มีคำตอบใด ขณะนั้นเอง เงาดำทะมึนคืบคลานขึ้นจากใต้ผืนน้ำ ขนาดมหึมา ดวงตาสีแดงฉานสองคู่ จ้องมองตรงมา ความสั่นสะเทือนเริ่มกลับมาอีกครั้ง แรงกว่าครั้งก่อน เหมือนกับว่า สิ่งที่ตื่นขึ้นมานั้น ไม่ได้มีแค่พลังในตัวเขาเพียงผู้เดียว พื้นน้ำเบื้องหลังเขากระเพื่อมแรง เสาแห่งน้ำพุ่งขึ้นฟ้า เสียงคำรามต่ำๆดังสะท้อนทั่วอ่าว นกนับร้อยบินหนีด้วยความหวาดกลัว เขายืนอยู่บนโขดหินกลางทะเล มองดูเงาดำใต้ผิวน้ำขยายตัว เหมือนภูเขาทั้งลูกกำลังจะโผล่ขึ้นจากทะเล ลมแรงกระหน่ำ คลื่นโหมกระหน่ำฝั่ง เขาใช้สองมือยันพื้น พยายามทรงตัว เสียงชายชราแว่วมาในหัวอีกครั้ง เจ้ายังควบคุมมันไม่ได้ทั้งหมด จงอย่าใช้พลังโดยปราศจากสติ เงาดำนั้นพุ่งขึ้นจากผืนน้ำ หัวของมันมีเกล็ดดำขลับ ตาแดงสว่างวาบ เขี้ยวยาวราวดาบหินโผล่จากขากรรไกร สิ่งมีชีวิตตรงหน้า ไม่ใช่มังกร ไม่ใช่สัตว์ทะเลธรรมดา มันคือราชันแห่งห้วงลึก สัตว์โบราณที่เคยครองโลกก่อนมนุษย์จะถือกำเนิด มันคำราม เสียงนั้นสั่นสะเทือนในหน้าอก คลื่นแรงซัดกระแทกร่างเขาจนล้ม แต่แสงในฝ่ามือยังไม่ดับ เขายกมือขึ้น แสงสีทองแผ่ขยายเป็นวงกว้างปะทะเข้ากับคลื่นพลังของราชันห้วงลึก แรงระเบิดกลางอากาศเกิดขึ้นทันที ท้องฟ้าหม่นลง เมฆหมุนวน ฟ้าผ่าฟาดลงทะเลไม่หยุด ทุกสิ่งรอบตัวเงียบลงชั่วขณะ เขากับอสูรทะเลยืนประจันหน้ากัน กลางใจคลื่นบ้าคลั่ง ไม่มีทางถอย ไม่มีที่ให้หลบ เขากระชับฝ่ามือ พลังในร่างยังร้อนแรง แต่ในใจเขากลับสงบนิ่ง ครั้งนี้เขาจะไม่หนีอีกต่อไป คลื่นซัดเข้ามาอีกระลอก แต่เขายืนมั่นไม่ขยับแม้ครึ่งก้าว ดวงตาจ้องตรงไปยังราชันห้วงลึก ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความเข้าใจ เขาหลับตาลงชั่วครู่ เสียงหัวใจเต้นดังก้องในอก พลังในตัวเคลื่อนไหวเหมือนลมหายใจของมหาสมุทร ไม่ใช่แรงแต่ลึก ไม่ใช่บ้าคลั่งแต่มั่นคง เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง ลำแสงสีทองจากฝ่ามือรวมตัวกัน กลายเป็นดาบแห่งพลัง ใบมีดยาวเรืองแสงอ่อนโยนแต่แหลมคม ราชันคำรามอีกครั้ง ร่างยักษ์ย้ายของมันขยับเข้ามา น้ำทะเลยกตัวสูงราวกับจะกลืนฟ้า เขาก้าวออกจากโขดหิน ลอยตัวขึ้นกลางอากาศ ราวกับไม่มีแรงโน้มถ่วง พลังรอบกายเบาบางแต่แน่นหนา มือขวายกดาบขึ้นเหนือหัว สายลมเงียบลง เวลาเหมือนหยุดนิ่ง เขาเหวี่ยงดาบลง แสงสีทองพุ่งออกจากคมดาบ ตัดคลื่นกลางทะเลเป็นสองฝั่ง พุ่งตรงเข้าสู่กลางหน้าผาของราชันห้วงลึกแสงระเบิดออก เสียงร้องของอสูรสั่นสะเทือนสวรรค์ ร่างมหึมาของมันกระตุกแรง เกล็ดสีดำแตกร้าว น้ำทะเลกระจายเป็นพายุ เขาลอยนิ่งกลางอากาศ ดาบในมือสั่น ฝ่ามือร้าวลึกถึงกระดูก แต่ในตายังไม่หลบ ราชันค่อยๆล้มตัวลง แต่ไม่ใช่เพราะตาย มันจ้องมองเขาอีกครั้ง นิ่ง สงบ และเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีเสียงใดอธิบายได้ มันจมหายกลับลงใต้ทะเล ทิ้งเพียงเสียงคลื่นที่ค่อยๆสงบ เงาสุดท้ายของมัน ยังคงเคลื่อนไหวใต้ผืนน้ำ เหมือนมันยังรอ และยังไม่จบสิ้น เขายืนเงียบ ดาบในมือค่อยๆสลายเป็นผงแสง พลังในร่างเริ่มแผ่วลง แต่หัวใจยังเต้นแรง ผืนน้ำกลับมาเรียบสงบ ท้องฟ้าเริ่มเปิด แสงแดดสาดผ่านเมฆ อบอุ่นแต่แฝงความว่างเปล่า เสียงคลื่นกระทบฝั่ง กลิ่นเกลือจางๆลอยมากับลม ทุกสิ่งรอบกายดูเหมือนจะกลับสู่ปกติ แต่ภายในใจเขารู้ดีว่ามันไม่ใช่ ภาพสุดท้ายของราชัน แววตาสงบไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มัน ยอมถอย ราวกับกำลังทดสอบ ราวกับรอให้เขาพร้อมกว่านี้ เท้าสัมผัสผืนทราย เขากลับขึ้นฝั่ง ผู้คนบนเรือไกลๆมองมาทางเขา แต่ไม่มีใครเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่มีใครเห็นสิ่งที่เขาเห็น เสียงในหัวดังขึ้นอีกครั้ง ชายชรา หรือบางทีอาจเป็นพลังที่ยังอยู่ในตัวเขา การเผชิญหน้าแรกจบลงแล้ว แต่การเดินทางเพิ่งเริ่มต้น เขายกมือขึ้น เส้นพลังสีทองยังคงอยู่ใต้ผิวหนัง แผ่วเบา แต่เป็นส่วนหนึ่งของเขาไปแล้ว เบื้องลึกของทะเล ยังคงเงียบ แต่เต็มไปด้วยสายตา สิ่งมีชีวิตที่หลับไหล เริ่มรู้สึกตัว เขาหันหน้ากลับ มองทะเลครั้งสุดท้ายในวันนั้น พร้อมคำถามในใจที่ยังไม่มีคำตอบ แต่ครั้งนี้เขาไม่กลัวอีกต่อไป เท้าของเขาก้าวช้าๆบนผืนทราย คลื่นซัดเข้ามาแผ่วเบา เย็นแต่ไม่หนาว เหมือนเป็นการล่ำลาจากทะเลที่เพิ่งเปิดเผยความลับให้เขารู้ สายตาของเขามองตรงไปยังขอบฟ้า ดวงอาทิตย์กำลังลับขอบน้ำ ท้องฟ้าเป็นสีส้มอมทอง ความสงบงามนั้นซ่อนบางสิ่งไว้ แผ่นหินเล็กๆถูกกระแสน้ำพัดมากระทบเท้า เขาก้มลงเก็บ มันไม่ใช่หินธรรมดา บนผิวมีลวดลายโบราณ เรืองแสงอ่อนๆสีฟ้า หัวใจเขาเต้นแรงอีกครั้ง ลายบนหินเหมือนกับที่เคยเห็นในโพรงใต้ทะเล มันเชื่อมโยงกัน เหมือนสิ่งนั้นตามเขาขึ้นมาด้วย เขาหันหลังกลับ เดินเข้าสู่ผืนป่าที่อยู่ไม่ไกลจากชายหาด ต้นไม้สูงใหญ่เงียบสงบ แต่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยเสียงกระซิบ เสียงที่ไม่มีคนอื่นได้ยิน เจ้ายังไม่พร้อม แต่เจ้าคือคนที่มันเลือก การปลุกมันทำให้ดวงอื่นตื่นตาม เขาหยุดเดิน จ้องลึกเข้าไปในป่ามืด ลมพัดแรงขึ้นทันที ต้นไม้ไหวราวกับหายใจ เสียงกรีดเบาๆดังขึ้นจากทุกทิศ ไม่ใช่ทะเลเท่านั้นที่กำลังเปลี่ยน แผ่นดินก็เริ่มตอบสนอง เขากำหมัดแน่น รู้สึกถึงพลังไหลเวียนอยู่ในเส้นเลือด สิ่งที่ตื่นขึ้นไม่ใช่แค่ตัวเขา แต่เป็นบางสิ่งที่โลกหลงลืมไปนานแล้ว บางสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุก แต่ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงอีกต่อไป เงามืดคืบคลานตามพื้นดิน เงียบไม่มีเสียงฝีเท้า แต่เขารับรู้ได้ ผิวหลังเย็นวาบ สัญชาตญาณเตือนว่ามีบางสิ่งเฝ้าดูอยู่ เขาหันขวับ แต่ไม่มีอะไร มีเพียงต้นไม้สูงและใบไม้สั่นไหวในแสงจันทร์ แต่ลึกเข้าไป ดวงตาสีขาวคู่หนึ่งลอยอยู่ในความมืด ไม่กระพริบ ไม่หลบ แสงบนหินในมือเขาสว่างขึ้นอีกครั้ง ลายโบราณเปล่งประกาย คล้ายตอบสนองต่อสายตานั้น เหมือนมันรู้จัก หรือเคยพบเจอกันมาก่อน เสียงกระซิบเบาลง กลายเป็นเสียงเดียว ชัดเจน เย็นเยียบ จงคืนมันให้ข้า เขากำหินแน่น เสียงนั้นไม่ได้มาจากรอบตัว แต่มาจากภายใน เหมือนบางสิ่งอยู่ในร่างเขามาตลอด ภาพในหัวพุ่งเข้ามา ภาพของท้องทะเลที่แห้งเหือด สัตว์ยักษ์ย้ายที่ลุกขึ้นจากพื้นโลก ไฟลุกท่วมท้องฟ้า และเขายืนอยู่กลางนั้นทั้งหมด ร่างของเขาสั่น แต่ไม่ใช่เพราะกลัว เป็นเพราะแรงบางอย่างกำลังตื่นในตัว แรงที่ไม่ใช่พลังของชายชรา ไม่ใช่ของราชันห้วงลึก แต่เป็นอีกสายเลือดหนึ่ง ที่เพิ่งฟื้นจากการหลับไหลนับพันปี เงาดวงตาคู่นั้นขยับเข้าใกล้ เสียงกิ่งไม้หัก อากาศหนาวเย็นจนหายใจเป็นควัน เขายกหินขึ้น แสงสีฟ้าแปรเปลี่ยนเป็นม่วงเข้ม เหมือนพลังบางอย่างเพิ่งสลัดโซ่ที่พันธนาการมันไว้ แสงนั้นพุ่งขึ้นฟ้า เจาะทะลุเมฆ ปลุกให้สิ่งที่ซ่อนตัวในโลกนี้รู้ว่า ผู้ครอบครองคนใหม่ ได้ตื่นขึ้นแล้ว ท้องฟ้าเปลี่ยนสีในชั่วพริบตา จากสีม่วงกลายเป็นดำสนิท ไม่มีแสงดาว ไม่มีเสียงแมลง เงียบราวกับโลกหยุดหายใจ แสงที่พุ่งขึ้นฟ้ายังไม่ดับ แต่เปลี่ยนเป็นเส้นพลัง พาดผ่านท้องฟ้าเหมือนสายฟ้าที่ถูกแช่แข็ง สิ่งมีชีวิตในความมืดส่งเสียงกรีดร้อง แหลมสูง ดังก้องจากทุกทิศ เขายืนอยู่กลางแสง ร่างไม่ขยับ แต่แผ่นดินใต้เท้าสั่นไหว ต้นไม้รอบตัวโค้งต่ำ เหมือนคุกเข่าต่อพลังบางอย่างที่พวกมันจดจำ เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงเดียว เป็นหลายเสียงซ้อนกัน สูงต่ำหนัก เบา เหมือนทั้งป่าทั้งทะเลทั้งภูเขากำลังพูดพร้อมกัน ผู้สืบสายตื่นขึ้นแล้ว เจ้าคือสะพาน ระหว่างโลกเก่ากับสิ่งที่กำลังกลับมา เขาหายใจเข้า รู้สึกถึงทุกหยดเลือดในร่างกาย มันร้อนและหนัก แต่ไม่ใช่ความเจ็บปวด มันคือพลังดิบที่ยังไม่ถูกฝึก เงาสีดำพุ่งออกจากแนวต้นไม้ ร่างสูงเพรียวสวมผ้าคลุมยาว หน้ากากครึ่งซี่ปิดใบหน้า ดวงตาสีแดงส่องแสง ในมือของมันมีดาบกระดูกที่เต็มไปด้วยลวดลายโบราณ มันไม่พูด เพียงยืนจ้องเขา ก่อนจะยกดาบขึ้น ปลายดาบชี้ตรงมาที่หัวใจของเขา เขาก้าวออกจากวงแสง ไม่ลังเล เพราะในวินาทีนั้นเขารู้แล้วว่า นี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่มันคือจุดเริ่มต้นของสงคราม ระหว่างสิ่งที่โลกพยายามลืม กับพลังที่ไม่อาจถูกฝังอีกต่อไป ท้องฟ้าสีดำเริ่มเปิด เส้นพลังสีม่วงจางลง เหลือเพียงประกายบางเบาเหมือนหมอกตอนเช้า ลมสงบลง เสียงจากผืนป่าเงียบหาย สิ่งมีชีวิตในเงามืดหายตัวไป เขายืนอยู่กลางลานหญ้า เหงื่อไหลอาบใบหน้า แต่แววตานิ่งสงบ ในมือไม่มีดาบ แต่กลับรู้สึกแข็งแกร่งกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ผู้ที่สวมหน้ากาก ค่อยๆลดดาบลง เสียงกระซิบรอบกายดับเงียบ เขาพยักหน้าให้เขา ช้าและเคารพ ก่อนจะหันหลังเดินหายเข้าไปในความมืด เขายืนอยู่ลำพัง แต่ไม่รู้สึกเดียวดายอีกต่อไป เสียงหัวใจยังเต้น หนักแน่น แผ่นหินในมือแตกเป็นผง พลังของมันหลอมรวมกับเขาอย่างสมบูรณ์ แสงแรกของวันใหม่เริ่มส่องผ่านยอดไม้ แสงแดดอ่อนๆกระทบใบหน้าเขา เขาหลับตาสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด รับรู้ถึงทุกอย่างรอบตัว ทะเลที่เงียบลง ป่าที่เริ่มหายใจ และโลกที่กำลังเปลี่ยนไป เขาเดินออกจากลานนั้น ช้าแต่มั่นคง ไม่ต้องหนีอีก เพราะตอนนี้เขาคือหนึ่งเดียวกับพลังที่ตื่นขึ้นมา ผู้เฝ้าประตูโลกเก่า ผู้สืบสายจากทะเลลึก ผู้ที่ได้รับเลือกให้รักษาสมดุลระหว่างสิ่งที่ลืมและสิ่งที่ยังจำ เรื่องราวของเขาอาจจบลงที่นี่ แต่ตำนานของพลังโบราณเพิ่งเริ่มต้น และเขาจะเป็นผู้บันทึกมันด้วยตัวเอง